เค เค อะไรอ่ะเนี้ย เค เค บาร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตัสว่าไง
เหินโอเวอร์กันไหม ขอลองเหินมอไซค์ทีหนึ่งเถอะวะ อยากมานานแล้ว โทษทีครับโทษทีครับผมชนเองโทษทีครับ
โทษครับ
ยิงมาดูตะวันผมวิชนเขาเองแหละเมื่อกี้ โลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา เค เค อะไรอ่ะเนี้ย เค เค บาร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตัสว่าไง
เหินโอเวอร์กันไหม
ไปดิพี่ไปดิ
เอาเฮ้ย ซ้ายหาซ้ายไปอัดไปอัดตรงนี้ก่อน เราตั้งลำก่อน
พี่อย่าทิ้งผมได้หรือเปล่าอย่าทิ้งผมหรือเปล่า
ฮะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดี๋ยวนะหาหา
ไปถึงไปจริงนะ
ไปจริงเนี่ยเราไปตั้งตรงนี้ไง
โอเค โอเค
โอเวอร์เลยนะ
โอเวอร์เลยขึ้นเลยพี่
พี่ยังไม่เคยเลยอยากจะลอง
อ๋อพี่กำลังหาคนแนวร่วมอยู่
ใช่ใช่ใช่อยากลองเนี่ยเหมือนจะต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้วไงก็เลยลอง
ได้ได้ได้
เฮ้ยแต่พี่แต่งเต็มนะโทษที
เอ้ยผมก็แต่งเต็มพี่
เฮ้ยจริงเหรอนี่คันใหม่หรือคันเก่า
พี่จะแต่งเต็มแล้ว คันเก่า
โอเคเอาไปลองดูแต่พี่ทิ้งนิดนึงนะอาจจะความเร็วต้นพี่แต่ตูดปัดนิดนึง อ่ะ หนึ่ง สอง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใครไปก่อนใครเหินก่อนพี่หรือผม
อ่ะพี่เหินก่อนก็ได้พี่เหินก่อนก็ได้
อาจจะโอเค
ไป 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 โอ้ยเชี่ยเกือบตาย เฮ้ย เป็นไง ไหนอะ ไหนวะ ตุยเหรอ ไหนวะตุยเหรอ ตุยเหรอ ตุยเหรอเอ้ากำลังหาเลย
ผมไม่ขึ้นผมเหินไม่ขึ้น
ทำไมอ่ะ
ผมเหินผิด
ติด ติดติดเหรอหรือว่า
ผมติดผมติดผมติดผมเหินมันผิดโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะได้สบายใจ
ได้ได้พี่มา
เออของจริง อ่า ใจ ไรลูก
ตั้งต้องเหลี่ยมเดี๋ยวผมขับตามพี่เลยดีกว่าผมขับเหลี่ยมซ้ายไปหน่อยเมื่อกี้มันเลยไม่ขึ้นผมชนอ่ะ
สู่สุด ได้อยู่ใกล้ๆไอ้เสาไฟฟ้าไว้อ่ะ
พี่เห็นเลือดผมไหม
ไม่ไม่เห็น
อ๋อเหรอ
โอเคปะ มา เหลี่ยมพี่เหรอ เฮ้ยโทษทีโทษที โทษทีครับโทษทีไม่เป็นไรเลย
ขอโทษทีครับเป็นไรหรือเปล่าครับโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตั๊ดไหวเปล่า
ทีครับขอโทษทีครับ
พี่ตั๊ดยังไหวไหม
เฮ้ยไม่ไม่แต่ว่า
ขอโทษทีครับ
สบายสบาย
พี่หลุยส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเฮ้ยผมเลือดศูนย์แต่ผมยังดำรงชีวิตอยู่ได้ว่ะ
ขอโทษทีครับ
เอ้ยนี่พี่
พี่
ไอ้เชี่ยจริงเนี่ยตอนนี้เลือดศูนย์
แปลกใหม่
ไป
พี่บัก
ขอโทษที
ไปไปเริ่ม
หรือเปล่าพี่
ครับขอโทษทีครับไม่ไม่ไม่มันมันไม่ตายครับพี่
ไม่ปักสบายเลยครับสบาย โอเค
ศูนย์
ได้เลยครับ
ที่นี่มันไม่ตายครับศูนย์
โอเคได้ครับ
โอเคครับ
เอาไงอะพี่พี่เอาต่อเหรอ
ต่อต่ออีกทีดิมันต้องสบายสบายให้มันได้
<laughs> โอเคพี่
สะกิดสะกิดแล้วล้มสะกิดก็ล้มบอกเลยทรงนี้สะกิดก็ล้ม เอามาเอามาเอาใหม่เมื่อกี้คือมันแบบเขาก็ไม่รู้จะซ้ายจะขวาไง
เออใช่พี่อ่ะพี่ไปกันเลย
ไป สะกิดก็ล้มนะเนี่ยตอนเนี้ย รถเยอะจังแยกเนี้ยกูจะอัดให้ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบ อยาก อ้าว ไหนอะหลุยหลุยเหรอ หลุยหลุย <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs>
พี่ตั๊ด
ทำไมอ่ะ
พี่ตั๊ด
ทำไมเมื่อกี้มันติดอะไรอ่ะ
ผมผมขึ้นแต่ผมมันมันมันขวาไปหน่อยไงพี่
มันไปโดนไอ้นี่เหรอเสาเหรอ
ใช่
โอ
เสาเพียงผมไป้
โอเคโอเคพี่ไปโรงพยาบาลแล้วดูดูตรงนี้ไม่ค่อยไว้ใจเลยศูนย์หลุยใช่ป่ะหวัดดีนะหลุย
ครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปเจอกันนะหลุย
ไว้เจอกันครับพี่ครับ
ครับโอ้ยแก๊งมอเตอร์ไซค์มันเหมือนกันนะเนี่ย มา หลุยคือเหินไม่ได้หรือรถเออหรือรถมันไม่ได้เออ รถมันอาจจะไม่ได้มั้งคันนั้นน่ะ